ไฟไหม้ครับไฟไหม้เอา โอ้ยไฟไหม้นู่นน่ะ ไม่รู้ว่าไหม้อะไรครับนั่นน่ะ ไหม้กองฟาง อ้าวแล้วไปไหม้ได้ไงวะ เมื่อกี้ก็ รถ ไอ้นี่นะมอไซค์วิ่งมาแล้วหลบ พวกเรานะครับตกถนนอีกโอ้ ไฟไหม้ครับเรียกรถเทศบาลมารถดับเพลิงมาด้วยนะ โอ้ยน้องเลย มันเกิดอาเพศอะไรเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ 5:30แล้วครับเราไล่เก็บงานจะให้จบนะครับ จะดับไหมนั่นน่ะ ลุกใหญ่เลยครับ เอาแล้วน้ำหมดหรือเปล่ารถดับเพลิงน้ำหมดหรือเปล่า ไฟไหม้ครับพี่น้อง เขากำลังมุงอยู่ครับกำลังมุงกันอยู่ ไฟไหม้ครับ วิ่งงานอยู่ดีๆเจอไฟไหม้ทั้งนั้น แสดงว่าคนที่ไปตามรถดับเพลิงมาเมื่อกี้นี่ ที่พารถตกถนนนี่แสดงว่ารีบเพราะ ตามรถมาดับไฟนี่เอง นี่ครับ เขากลัวมันไหม้ขึ้น บ้านมั้ง ไหม้ขึ้นป่ากล้วยแล้วมันจะเอาไม่อยู่ครับตอนนี้ลมนะครับลมหนาว ลมแรงมากเลยครับตอนนี้ ดูสังเกตดูควันไฟก็แล้วกันนะครับลมมันแรงจริงนะฮะ เราก็ยังไม่จบครับตอนนี้ทีมงานก็ยังจ้วงกันอยู่ครับเนี่ย ทำงานอยู่ดีๆไฟไหม้ทั้งนั้น โอ้ย นู่นครับเอาควัน โหมแรงแล้วความโหมแรงแล้ว นู่น น้ำไม่พอหรือเปล่าลูกพี่ เอาน้ำมารถเดียว นู่นครับกำลังลุกโชนเลยบุ้มบุ้มบุ้มขึ้นอีกแล้วนู่นนะ สิ่งที่น่ากลัว กว่ามนุษย์ก็คือน้ำกับไฟนี่แหละครับ นี่ โอ้ ไม่เป็นไรรถดับเพลิงมาแล้ว เอา ดูทีมงานไปก่อนครับไม่รู้ว่า เขาเอากี่เที่ยวเนี่ยไม่ได้ถามกันเลยครับไปอย่างเดียว <laughs> พี่น้องเอ้ยดินจะเอาดินตรงนี้ให้มันหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะจอดหรือเปล่า จอดถามกันหรือเปล่า น่าจะจอดแล้วบ้างครับ จ้วงไปจ้วงไปนลินจ้วงอย่างเดียว นี่ครับคันนี้เล็กสุดในทีมงานครับ กระบะ แค่40นะครับ คันนี้ กระบะ40เครื่อง118แรงม้า ฮีโน่ซูเปอร์เซียครับผม แต่ว่าวิ่งเที่ยวเท่ากัน นะครับ ได้เที่ยวไม่ต่างกันด้วยนะครับ แค่ ผิดแต่ว่าเวลาขึ้นบ่อชันๆกับขึ้นแปลงเทก็เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับต้องใช้กำลังเยอะ อันนี้ก็มีคนเขาสั่งดินนะครับในหมู่บ้าน เป็น งานนอกนะ คนละเที่ยวตอนเย็นเอาเข้าบ้านนะครับ ไม่รู้ว่า จะยังไง เดี๋ยวเราจะเอาไป เทให้ เขาเนาะ อันนี้ก็ หาที่จอดเช็คเที่ยวเช็ค ไอ้นี่กันแล้วครับ พอดีเจ้าแนนโทรมาบอกผมครับว่าเอาดินมาให้เขาหน่อย4เที่ยว ผมก็เลยบอกเจ้า นุกนะครับกับนาดิต กับนาสิทธิ์ <laughs> นาดิตนาซาน อ่ะเริ่มทยอยเข้าบ่อมาแล้วครับแนวแนวแนว น่าจะจบกันแล้วล่ะ นะครับ ไฟไหม้ก็น่าจะ ดับ ไฟลงได้แล้วล่ะครับ เริ่มควันเริ่มน้อยแล้วนะ นี่ขากลับนี่ให้เขารดน้ำถนนไปด้วยเลยไหมเนี่ยโอ้โหดูพระอาทิตย์ตอนนี้สวยงามมากเลย เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์นะ นี่ครับ พระอาทิตย์สวยมากเลยตอนนี้ โอ้ หลบกระจกโค้งหน่อยแล้วกัน นี่สวยๆครับตอนนี้ก็ จะ6 โมงเย็นแล้วครับเหลืออีก10 นาทีก็6 โมงเย็น วันนี้นี่ทำล่วงเวลาเยอะเหลือเกินนะลิน <laughs> เอา พอแล้วครับพอแล้ววันนี้เดี๋ยวเอาดิน เอาไปส่งในหมู่บ้านก่อน พากันมาแล้ว กลับเข้ามาบ่อแล้ว แต่ซุยก็มาแล้วครับนุ่น เท่าแก่ใหญ่มาแล้ว แปลงนี้ก็น่าจะจบ น่าจะจบเลยนะครับ ดินนี่ก็เหลือเอาทิ้งไว้นี่แหละ เผื่อมีงานหมู่บ้านเดี๋ยวในหน้าเขาก็ เรียกเรามาค่อยมาเอาดินตรงนี้ต่อนะครับ โอ้ไม่ลาดทางให้ด้วยเลยนี่รถดับเพลิงนี่ ไปแล้วครับนู่นรถดับเพลิงไปแล้ว ไม่ฉีดธงฉีดทางให้หน่อยวะเนาะ นะครับเท่าแก่ใหญ่นี่ก็เป็นถึงรองนะครับรองนายกนะฮะ ปาซุยนี่แกเป็นรองนายกนะครับผม เราจะลงไปข้างล่างกัน ไอ้นวล เจ้านวลก็ รอเช็คเที่ยวแล้วครับ ลูกสาวปาซุยครับลูกสาวพ่อใหญ่ซุย เฮ้ยดู เหนื่อยมากเลยวันนี้พี่น้อง ดูดิ กินจนแบบไม่รู้จะกินยังไงอ่ะกองกันเนืองๆเทิกเลย มันเหนื่อยมันก็ต้องกินนะเนาะ ไปลงไปเช็คเที่ยวกัน ลมแรงมากลมแรงมาก ลมหนาวลมหนาว แรงจริงๆ ไม่รู้ว่าถึง30เที่ยวเปล่าวันนี้
เอา
ฮะ มองรูปๆนั่นบ่ผมลง3เที่ยว
ผู้ละสามเนาะ
เออ
แล้วฝ่ามาหน้าเราเลยฝ่าหลบ
เจ้ รถตกให้หน้าว่าแม่นบ่
มอเตอร์ไฟใหม่เถียงเราแล้วว่า
เออ
เราเลยฝ่ามา
เออ รถดับเพลิงก็มาอีกต่างหาก โอ้ฝุ่นพี่น้อง
เราจะหนาบาด
หน้าบาทแล้วหน้าแล้วบาท
ผมจอดแล้วหน้าแม่เราอยู่
เจ้
มีน้ำเปล่าอยู่แล้วว่า
โอ้ ตกให้หน้าบาทหมดเลย
เราเห็นเราแล้วเราเห็นเรา
หน้าผากเราบาดเลือดบางใหญ่หนึ่งเลือดออก
พอเราบอกที่มานี่แต่ว่าไฟใหม่เถียง
ผู้ใด มีคนไปบอกเล่าบอกว่าไฟไหม้เถียง
คนโทรบอกว่าไฟใหม่เถียง
โอ้ย มันเป็นไฟไหม้เถียงเต่าทานแล้วมันเต่าใหญ่
ไฟไหม้
ฮะ
ไฟไหม้เตาดู
โอ้โอ้โอ้มันลามไปหมดเลย โอ้มีนาล่ะ เกือบไหม้เถียงไหม้เฮี้ยนบ่ นี่ครับโอ้เกือบไฟไหม้อีหลีครับพี่น้อง นี่ครับผม มีคนโทรบอกครับไฟอันใหม่หรือมันล่มแห้งมันเลยใหม่ <laughs> นับไปน้ำลมพัดไปดีไปน้ำเด้อ <laughs> นับลงนี่ นับว่าท่านได้พอไง
โอ้ ยังติดสติกเกอร์หลายเลยครับเนี่ย
ฮะ ไม่ติดตั้งแต่เพิ่นเอาไปจอดอันนั้นดิ เสียยุดมันติด
23ตอนนี้23
เอองานแปลงได้23อันได้ตัวนี่ เออ
เที่ยวละ
อัน
70 140 174
เอาเงินไปใช้เบิดเลยเอามาอีก10 บาทนี่
ที่แบ่งข้าวไหม
เอาสิแบ่งเศร้าไก่พ่อใหญ่ไปเลย
ดูโอนไหนอยู่บ่
โอ้โอนดอกเอามา
เออ
เดี๋ยวเบิ่ง
มีเหรียญ
เอามาตีละบ้านข้าวเลยพูดที่ทอด
ก็แบ่งเศร้าให้พ่อใหญ่ ว่าพ่อใหญ่ก็สิให้อีก10 บาท โอ้ยเนาะ
วันนี้ไผแน่ไปลงพญาไล่เดียวนึงบ่ เอาไผอยู่ก็ไผนั่นอยู่ทางหลังนั่น
ของยายโลดบ่
ไปเห็นเจ้าเออ
แม่นพ่อใหญ่ไล่เลี้ยวเข้าไป
ทอดหน้า30 บาท
<laughs>
ลงก็ต้องลงกัน
เออ
สิลงหกเดียวชนะ
แจกเลย
แล้ว
แล้วที่แล้วหกอย่างละสองละสองน่ะ เอ้าโอ้สอง
เดียวนี่
เคลียร์กันให้ลงโตนะ
สามรอบ
เคลียร์เงินครับพี่น้องเคลียร์เงินไอ้งานนอกครับ
เข้าไปมันอยู่ไหน
วันที่เขา กันแม่นแน่
วันที่8ป่ะ
เมื่อเขาเรียนอยู่ไอ้
เออ
ก่อนเนาะ
สองมือแรกกันนะ
มือแรก
มันอยู่ที่แรกกันละ
แปด
8เบิ่งหาเบิ่ง
แล้วไม่พูดอะไรเกี่ยวอ่ะ
พี่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องเอาดินเมื่อบ้าน
แก้มเดียวเองก็ แก้มบอก เอ้า ไม่พอ
เออ
ตัดเดียว